สวัสดีครับกลับมาพบกับ Catch ไฟว์ ไอ ที ครับ เวลาดีๆหนึ่งทุ่มตรงนะครับที่เราจะกลับมาเจอกันวันนี้ผมก๊อฟไอทีแมนครับจะมาแนะนำวิธีการปิดโพสต์คอมเมนต์ใน WeTv ครับหลายคนที่สอบถามเข้ามานะครับเรื่องของแอปพลิเคชัน WeTv ว่าต้องการปิดโพสต์คอมเมนต์ครับเวลาดูซีรีส์หรือดูภาพยนตร์แล้วมันเกะกะสายตาเหลือเกินทำได้ไหมนะครับทำได้ง่ายๆครับเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าขั้นตอนในการปิดโพสต์คอมเมนต์นะครับในส่วนของคอมพิวเตอร์นะครับก็คือผ่านเว็บไซต์นะครับเวลาเราดูผ่านเว็บไซต์ กับในส่วนของแอปพลิเคชันบนตัวสมาร์ทโฟนนั้นทำยังไง ไปดูกันเลยครับครับเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นครับก่อนอื่นเนี่ยให้ดูในส่วนของตัวผ่านเว็บไซต์นะครับที่เราเห็นอยู่นี่ก็คือคอมเมนต์ต่างๆนะครับที่บางคนเนี่ยเวลาเราดูซีรีส์แล้วก็จะเห็นว่าเอ๊ะตกลงมันเป็นซับหรือมันเป็น เข้าใจว่าบางคนอาจจะสับสนไงคอมเมนต์ก็กลายเป็นว่าเข้าใจเป็นซับนะครับก็คือจริงๆนี่เป็นคอมเมนต์ข้างบนนะครับที่เขาแบบว่าคอมเมนต์มาในส่วนของตัวการดูซีรีส์นะครับก็เหมือนว่าดูไม่เหงาเหงานะครับเวลาเขาพิมพ์คุยกันนะครับบางคนก็ชอบบางคนก็ไม่ชอบนะครับคนที่ไม่ชอบเขาก็ต้องการปิดใช่ไหมครับก็คือให้กดตรงนี้ครับเห็นไหมครับคำว่าคอมเมนต์สีส้มๆตรงนี้นะฮะ ติ๊กเข้าไปครับ พอกดไปปุ๊บเนี่ยคอมเมนต์ข้างบนจะไม่มีแล้วนะครับจะหายไปแล้วนะครับก็คือ ปิดไปเลยนะครับ วิธีการปิดนั้นง่ายมากครับนี่คือดูผ่านในส่วนของคอมพิวเตอร์นะครับก็คือผ่านเว็บไซต์นะครับเมนูจะอยู่ด้านล่างตรงนี้เป็นคอมเมนต์นะครับก็คือเราสามารถเปิดก็ได้นะครับแล้วก็ปิดก็ได้เห็นไหมครับ พอเรากดปิดปุ๊บก็จะไม่มีคอมเมนต์ทันทีนะครับนี่เป็นฟังก์ชันในการดู WeTv ผ่านในส่วนของเว็บไซต์คอมพิวเตอร์นะครับ ครับเมื่อสักครู่นะครับเราปิดคอมเมนต์นะครับในฟังก์ชันบนชมผ่านเว็บไซต์นะครับที่ใช้งานร่วมกับคอมพิวเตอร์ไปแล้วคราวนี้เรามาดูในฝากฝั่งของแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟนกันบ้างดีกว่าในส่วนของ iPhone และ Android เป็นเหมือนกันหมดนะครับตอนนี้นะครับก็จะเห็นว่ามีคอมเมนต์ขึ้นอยู่ข้างบนนะครับวิธีการปิดนั้นไม่ยุ่งยากเลยครับแค่แตะหน้าจอนะครับก็จะเห็นพวกไอคอนฟังก์ชันนะครับไอคอนตัวแรกนะครับที่เป็นสัญลักษณ์สีส้มอยู่ตอนนี้นะฮะไปแตะมาปุ๊บให้แตะลงไปในตัวไอคอนนี้ครับพอเราแตะไปเสร็จปุ๊บนะครับตัวคอมเมนต์จะหายไปนะครับสัญลักษณ์ต้องไม่เป็นสีส้มนะครับถ้าเป็นสีส้มก็คือเปิดคอมเมนต์นะครับสัญลักษณ์แบบนี้ก็คือปิดคอมเมนต์เพียงเท่านี้เองครับเราก็สามารถปิดคอมเมนต์ในส่วนของตัว WeTv ได้แล้วนะครับในการรับชมนะครับจะได้ไม่เกะกะสายตานะครับ ครับนั่นก็คือเป็นเทคนิคในการปิดคอมเมนต์นะครับในการรับชมในส่วนของซีรีส์ต่างๆบน WeTv นะครับเชื่อว่าจะมีประโยชน์กับคนที่ใช้งานแอปพลิเคชัน WeTv อยู่นะครับที่สอบถามเข้ามาว่าต้องการปิดคอมเมนต์ตรงนี้ครับพี่ทำยังไงนะครับก็เป็นวิธีนี้นะครับที่สามารถช่วยในการปิดคอมเมนต์ได้นะครับถ้าชอบคลิปนี้และเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์พี่ก๊อฟด้วยนะครับและต้องขอบคุณทุกกำลังใจในการกดติดตาม Subscribe เราครับอยากเพิ่มกำลังใจเราครับช่วยกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ Catch ไฟว์ ไอ ที ครับ